สวัสดีค่ะ คลิปนี้นันมาแชร์ประสบการณ์การดูฟังก์ชันนะคะ ศูนย์ช่วยเหลือของเว็บไซต์ของ wiser dot com นะคะ ที่เป็นเว็บไซต์ โอนเงินระหว่างประเทศนะคะ จากอย่างเช่นจากประเทศเยอรมันไปประเทศไทย
เราไปดูกันเลยค่ะ อ่าตอนก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า wiser dot com นะคะ อ่าพอพิมพ์เสร็จแล้วแล้วก็กด search เลยค่ะ เขาก็จะลิงก์มาหน้านี้ อันนี้นะกด unnamed นะคะ ทีนี้เราก็กดตรงขีด สาม ขีดข้างบนนั้นค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาดูที่ภาษานะคะ ตรงรูปลูกโลกนะคะ เรามาเลือกภาษานะคะอ่าเราเลื่อนดูก่อนค่ะว่ามีภาษาอะไรบ้าง ไม่มีภาษาไทยเนาะ อ่า เสร็จแล้วนั้นก็เลือกภาษา English ยู เค นะคะ มันก็จะมากลับเข้าสู่หน้าหลักนะคะ ทีนี้เราก็กดตรงขีด สาม ขีดเหมือนเดิมนะคะ อ่า ทีนี้เราก็กดตรง Help เลยค่ะ มันก็จะมีลิงก์มาให้เราที่ ศูนย์ช่วยเหลือนะคะ คือ Help Center เนาะ ทีนี้มันจะมีหัวข้อมาให้เราหลายหัวข้อนะคะ อย่างเช่นเนี่ย Trouble logging in หรือว่า sending money หรือว่า อ่า manage your account อะไรเงี้ย มีหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นเรากดไปที่หัวข้อ sending money นะคะ กดไปที่ และพอเรากดตรงที่ลูกศรนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีคำบรรยายหลายหัวข้อมาให้เรา เราสามารถ กดได้นะคะ ที่เป็นบรรทัดที่มีตัวหนังสือสีเขียวๆเนี่ย เขียวๆ หรือว่า อ่าฟ้าๆเนี่ย เรากดได้นะคะ กดเข้าไปอ่านรายละเอียดได้ เขาจะมีคำบรรยาย มีคำแนะนำมาให้เราตรงนั้น อย่างเช่นเหมือนอ่า When will my money arrive อะไรเงี้ย เราก็กดเข้าไปดูได้นะคะ เขาจะมีคำ แนะนำมาให้เราเยอะแยะ หรือว่าเนี่ย เวลาเราจะดูหัวข้ออื่น เราก็กดตรงลูกศรชี้ลงอย่างนี้ค่ะ แล้วมันก็จะมี หัวข้อมาให้เรา อันนี้นั้นกดลองกดเข้าไปดูนะคะ แต่เรานั้นไม่อ่านให้ฟังเนาะ กลัวมันไป ไอ้นี่เขา กลัวมันไปแบบว่าละเมิด อ่าอะไรเขาอย่างเงี้ย เราก็มากดดูหัวข้อที่เราสนใจเลยอะ มากดเริ่มจะกดดูหัวข้อที่เราสนใจเนี่ย mistake and editing your transfer คือว่า ถ้าเวลาเราส่งผิดพลาดเงี้ย เราจะแก้ไขอะไรเงี้ยเขาก็มีเราสามารถกดเข้าไปดูได้เนี่ย เนี่ย อย่างเช่นบรรทัดที่สามเนี่ย I send money to wrong person อย่างเงี้ย แล้วก็กดเข้าไปดูว่า เออ เวลา เวลาเรา กดเข้าไปดูคำอธิบายค่ะ ถ้าเราส่ง money ส่งเงินไปผิดคนเงี้ย หรือว่าอันนี้เป็น cancel แล้วก็ refund อะไรเงี้ย คือว่าเราจะ cancel เราจะยกเลิกการโอนยังไง เขาจะมีถามเราว่า เราจ่ายเงินไปหรือยัง เราโอนเงินเข้าไปหรือยัง หรือว่าเรายังไม่โอนเงินเข้าไปให้เขาอะไรเงี้ย อ่า มันมีหลายอย่างเนาะ เนี่ย กดเข้าไปดูได้ทุกหัวข้อค่ะ อันนี้นันกดเข้าไปดู way to pay นะคะ คือว่าวิธีวิธีที่จะเราจะโอนอะ how to pay by bank transfer อย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้เรา หรือว่า pay by card อย่างเงี้ย how to pay by card หรือว่า paying by Swift อย่างเงี้ย ก็คือมันจะมีให้เราเลือกหลายหัวข้อโอนได้หลายวิธีนะคะ หลายเนี่ย เนี่ย หัวข้อที่มันมีในเนี้ยคือว่าเราสามารถโอนได้หมดเลย paying with Sofort อะไรเงี้ย มันก็จะมีให้เราเลือกหลายหัวข้อ แล้วก็เลือกดู จิ้มเข้าไปดูได้ทุกบรรทัดเลย ทุกไอเนี่ย อย่างเช่นว่าหัวข้ออะไรเราจะจ่าย uh, I can pay uh, หรือว่า paying with PayPal อย่างเงี้ย เราก็กดเข้าไปดูได้นะคะ แล้วมันก็จะมีคำอธิบายมาให้เราเนาะ แล้วทีนี้เราก็มาดูหัวข้ออื่นนะ อย่างเช่นเราอยากจะดูอะไรเราก็กดเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ มันสามารถดูได้เนาะ แต่นั้นไม่กดให้ดูเนาะ เพราะว่าเวลาที่เรากดให้ดูแล้วแบบว่ามันก็จะแบบว่าเหมือนกับว่ามันจะทำให้วิดีโอเรายาวแล้วมันก็จะแบบอธิบายไม่ทั่วถึงอย่างเงี้ย คือเราก็ไปกดดูเองดีกว่าอย่างเงี้ย ทุกคนสามารถกดได้นะคะ อันนี้คือว่ามันเป็นเราเราไม่จำเป็นต้องเปิดบัญชีหรือว่าสร้างบัญชีแล้วก็กดเข้าไปได้เนาะ อันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนสาธารณะ เหมือนกดเข้าไปดูได้เลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจะอย่างอย่างอันนี้คือ managing your uh, recipient นี่ก็คือว่าจัดการกับผู้รับ อย่างเช่นเราจะ add บรรทัดแรกเขาบอก how do I add or delete recipient ก็คือว่าคุณจะเพิ่มผู้รับหรือว่าจะจะลบผู้รับยังไงอะไรเงี้ย กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เขามีคำอธิบายให้เราเนาะ อ้าว ทีนี้เรามาดูดูไปต่อไปเลยค่ะ อันนี้นั้นเลื่อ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 นดูเนาะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ กลับมาหน้านี้กดลูกศรกลับ มันก็จะมาหน้านี้ เรามาดูตรง register ทีเนี้ย การลงทะเบียนใช้งานอะไรเงี้ย อ่า พอเรากด register มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ create create your Wiser account เขาให้เราสร้างบัญชีก่อน แล้วก็ใส่อีเมลเราไป แล้วก็ทำตามที่เขาบอกค่ะ แต่รหัสเราไม่ต้องใส่รหัสอีเมลนะ เราตั้งรหัสใหม่ อ่า อันนี้เรามาเข้าหน้าล็อกอินนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ อ้าว ฝากติดตามคลิปหน้านะ